Hi dear all, happy Songkran Festival to you and your family. We wish you all the best this year. Influenced by the pandemic, many people may not be able to go home to celebrate this event with their parents, brothers and sisters. Jumega would like to wish everyone to stay safe and strong. We will get through this together. Thank you very much for your support. We wish everyone a happy Songkran vacation. With best wishes from Jumega. สวัสดีวันสงกรานสวปีสดีวันสงกรานต์ปี2564ค่ะปีนี้ก็ขอให้ทุกคนประสบความสเร็จในชีวิตในหน้าที่การงานนะคะและ้วก็ถึงแม้ว่าใครหลายคนเนี่ยอาจจะไม่ได้กลับบ้านไปฉลองกับครอบครัวกับพี่ๆน้องนองนะคะทางจีเมกาเนี่ยก็ขอให้ทุกคนเข้มแข็งไว้นะคะเราจะฝ่าวิกฤตโควิด COVID ครั้งนี้ไปด้วยกันค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่คอยสนับสนุนจีเมก้ามาตลอดนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขในวันสงกรานต์ปีนี้นะคะสวัสดีค่ะ